ครับผมมาชมกันครับ 4 ประตู Revo นะครับ ตัวเกรดรุ่น Mid นะครับ แปลง GRSPORT นะครับ ด้านหน้านะครับก็ได้ทำการเก็บเปลี่ยนในส่วนของกันชนใหม่เรียบร้อยนะครับ โลโก้สีแดงนะครับกันกระแทกด้านล่างเป็นสีแดงนะครับผม ไฟหน้าเดิมนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ซุ้มล้อเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นล้อแม็กนะครับยาง 265 60 R18 นะครับ ล้อแม็กก็จะเสมอซุ้มพอดีนะครับ ผมก็เป็นลายเฉพาะของโตโยต้าโคราช 1988 นะครับผม ด้านข้างนะครับ ก็เก็บในส่วนของโลโก้สีดำเงา กระจกสีดำเงา มือเปิดดำเงานะครับครอบตัวรองกันรอยเป็นลาย Kevlar นะครับผม กันสาดเป็นของ GRSPORT นะครับผมแล้วก็ติดตั้งในส่วนของ roll bar เหล็กทรงปืนนะครับ ดูด้านนะครับผมตรงนี้แข็งแรงนะครับผม มีติดสติกเกอร์โลกให้นะครับ ด้านหลัง โอเค มาชมด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังก็ เก็บ ตัวอักษรนะครับดำเงานะครับ ผมตัวนี้จริงๆเขาจะเป็นสีโครเมียมนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นดำเงาให้นะครับ นี่ครับโลโก้ Revo มีเพจ GRSPORT ให้ นะครับ เดี๋ยวชมรอบคันกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ติดสติกเกอร์ด้านข้างนะครับ ผม คาดตรงนี้นะครับ ให้ดูสวยงามเพิ่มขึ้นนะครับ ดูภายในนะครับ ภายในเกรดรุ่น Mid ก็จะเป็นเบาะหนังนะครับ ปรับไฟฟ้านะครับผมจอนะครับจะรองรับ Android Auto Apple CarPlay นะครับผมแล้วก็เป็นแบบ wireless ด้วยนะครับ ประมาณนี้ครับภายในนะครับ สวยงามนะครับ ตัวเกรดรุ่น Mid ก็ เพียงพอต่อการใช้งานนะครับ เครื่อง 2.4 นะครับ 150 แรงม้า 400 นิวตันเมตรนะครับ ผมก็ถ้าสนใจนะครับก็ ทักหาอุ้มได้นะครับ ผมเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ในคอมเมนต์นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับ